Gangnam Style โอป Gangnam Style เออโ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 อป Gangnam Style เอโอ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 
เออบอกมือหน่อยเออไม่ไม่
เปลืองตัวมากอ่ะ
ขึ้นต้นเป็นเกาหลีทำไมไปจบรถบัมป์ฮะ
อ้าว มันมันมันคล้ายๆกันนะผมก็นึกว่าเพลง
อันนี้อารมณ์เหมือนแบบอยู่อยู่ในอยู่ในดรีมเวิลด์ไงแบบอีกรอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบเออนั่นแหละ
นะฮะ
เออ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งไม่ชอบอ่ะ
ใครหัวเราะดีเลยอะเมื่อกี้
พี่ทีเต้นให้ดูบ้างดิ
โอ้โหไม่เอาแล้วพี่ไม่ใช่ทางเต้นครับน้องต้น พี่ว่าซิงเกิลต่อไปน้องต้นทำเพลงแดนซ์ไหม
เออ
พอไหมพักไหม ให้มันเป็นแค่อีวงอีเวนต์ธรรมดาอย่าต้องถึงกับจริงจังกับมันเลย
นี่ก็บ้าจี้นะนี่จริงๆพี่ตั้งใจตัดกำลังน้องอะไร
อ๋อ
นะอ่ะอยากอยากรู้นิดนึงอันนี้รุ่นพี่ใช่ป่ะ
ครับ
ต้นสมัครเออ เอ เอฟ ครั้งแรกตอนตอนหกนี้ได้ไปสมัครป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วได้เจอกันป่ะ
ไม่เจอไม่เจอแต่ว่าเจอตอน รุ่นไหนวะรุ่นเจ็ดมั้งอะไรเงี้ยไปไปไปนั่งรอน้องน้องสาวประกวดก็เนี่ยก็ไปออดิชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เจอพี่ที
อ๋อ เจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไง
ตอนไหนนะรุ่นรุ่นเจ็ด
รุ่นรุ่นเจ็ดมั้ง
อ่ะจริงเหรอ
ก็พี่ไป brief อะ
อ๋อเออเออเออ
สักสักภาคหนึ่งอะเออภาคกลางดิภาคกลางเออนั่นแหละก็
เออเออ
เออ
ก็เจอเออเออหน้าตาดีกว่าในทีวีอะไรเงี้ย
โอ้
ใช่ใช่ใช่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเออ
เออ
ก็แค่นั้นแหละ
เยี่ยม
อ๋อ สั้นมาก สั้นมากอันนี้แค่นี้นะ
ใช่
อ่ะอาทีทีเจอเจอต้นครั้งแรก
<laughs> อย่าคิดอย่าคิดนานอย่าคิดนาน
ผมว่านะครับ
เจอต้นครั้งแรกรู้สึกไง
เจอต้นครั้งแรกนะครับ
ถูกชะตาไหม
ผมชอบชอบน้องต้น
ทุกคนชอบต้นอยู่แล้ว ไม่ไม่จริงไม่จริงจะบอกว่าทุกคนเวลาเจอครั้งแรกไม่มีใครชอบเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวตก
เป็นความผิดของเขาไม่ใช่ความผิดของต้น
ไม่แต่พี่
ถูกปะ
ครั้ง
คือคือ
ครั้งแรกครั้งแรกชอบอ่ะฮะ อ้าวทำไมนี่ชอบอ่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวดิ
ไม่ชอบใครไม่ชอบฮะ
โอ้
เออ
โอ้ยเขาจะกล้ายกมือเหรอพี่
ถามผมไม่ใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามผมอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่
ยังไงยังไงยังไง
า
ตอบว่าชอบไปคำเดียวเอง
ยังไงยังไง
ชอบเพราะว่าน้องต้นเสียงดี
อ่า
ก็คือไม่
เอาหน้าตาได้ป่ะเสียงแบบได้ยินบ่อยแล้วอะ
คือตั้งแต่เอ เอฟ มีมา หก เจ็ด รุ่น เจ็ด รุ่นตอนนั้นไม่เคยมีใคร มีคนไหนนะฮะที่ไม่ใช่ตัวแม่
ที่แซ่บ
นะฮะที่ไม่ใช่ตัวแม่ ที่ร้องเพลงสากลเก่งมาก
ไอ้ยะ
อ่าเป็นผมเรียกว่าเป็นตัวพ่อคนแรกที่ร้องเพลงสากลได้โดนผมมากเลย
อ่า
ที่หน้าตาดีด้วยได้ไหม
หน้าตาดีด้วยได้ไหม
หน้าตามันก็เป็นส่วนประกอบแต่พี่ประทับใจมากกว่า เพราะว่าเสียงต้นเนี่ย
เออเขาจริงเขาจริงจังอ่ะเขาจริงจัง
จริงจังจริงจัง
เราพยายามจะเล่นแต่เขาจริงจังอ่ะอ่าอ่ายังไง
น้องต้นเสียงเหมือนเสียงเหมือนเอมี่ไวน์เฮาส์มาก
โอ้โหรักอ่ะ
จริงๆครับ จริงๆ
โอ้
จริงๆเลย
ฟังแล้วดีแต่อย่ามีประโยคต่อไปว่าเมื่อไหร่จะเต้น
ว่าตายว่าเขาตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้ว
ผมว่านะเราเก็บคำถามไว้สัมภาษณ์ต่อเหอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมด
นะฮะอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะหมดนะฮะเมื่อกี้เต้นเต้นกังนำไปแล้วถ้าจะเหนื่อยเดี๋ยวให้ต้นไปพัก
เดี๋ยวจะหมด ครับ โอเค
นะฮะไม่เดี๋ยวขอฉกตัวต้นไปก่อน
ได้
ชอบกันอยู่ไม่ว่ากันนะโอเคพาไปก่อน
โอ้ ไม่ใช่ไปทำอะไรกันสองคนนะอ่า
ไปไปดูจะ
สัมภาษณ์ไงสัมภาษณ์ส่วนตัวโอ้
เออ นะฮะอาจจะมอบเวทีนี้นะให้กับ
อ่ะ พี่ดีพี่ดีครับ
พี่ดีครับผม